ตอนนั้นผมซื้อในราคา แปดแสน บาทนะครับซื้อ แปดแสน นะผมจำได้เลยผมวิ่งไปขายในราคา หนึ่งล้านสองแสน โอ้โหถือว่าแพงมากในยุคนั้น แต่เหรียญนั้นตอนนี้ถ้ายังอยู่ สิบห้า ล้านผมซื้อ สมัยก่อนเขาต้องเล่นพระกุพระกิ่งพระสมเด็จอ่าเบญจภาคีนะครับแต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปพระเหรียญหลายๆอย่างแพงและแพงมากๆด้วย สมัยก่อนเหรียญพระเหรียญไม่แพงนะครับถูกแต่ทุกวันนี้ไม่มีอะไรที่ถูกแล้วแพงหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเหรียญมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดมันปั๊มออกมาจากแม่พิมพ์
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับวันนี้พบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการบาร์มหาผันนะครับบาร์มหาผันจะพูดถึงเรื่องราวในอดีตนะครับที่มีการเล่นหาพระอย่างไรนะครับมีการสะสมพระอย่างไรมีการเรียกเปลี่ยนซื้อขายอย่างไรแบบถูกต้องแบบมาตรฐานสากลนะครับเราจะย้อนกลับวันวานนะครับในเรื่องราวของอดีต ในอดีตนั้นนะครับพระเหรียญนะครับถือว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุดนะครับเนื่องจากคนเล่นพระสมัยก่อนเนี่ยจะนิยมพระกรุพระโบราณเล่นพระที่อายุนะครับแต่การเวลาไปเปลี่ยนไปนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับพระเหรียญกลับได้รับความนิยมมากขึ้นพระกุได้รับความนิยมน้อยลงเพราะอะไรครับเดี๋ยวเราไปฟังเหตุผลกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในอดีตกับปัจจุบันครับ พระพุทธรูปนะผมจะเอาสักห้าองค์ ที่ที่สำคัญมากๆนะในประเทศนี้นะครับในในแผ่นดินเราแล้วกันนะครับพระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือคือพระพุทธชินราชพระพุทธชินราชเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระศิลปะสุโขทัยที่มีความสวยงามมากนะครับและเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจริงๆพระพุทธชินราชเนี่ยเป็นพระที่มีมงคลนามพุทธชินราชแปลว่าชัยชนะของราชา อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์นี้เนี่ยพระมหากษัตริย์องค์ไหนก็แล้วแต่นะครับอ่าจะต้อง ไปประพาสไปนมัสการนะครับพระมหากษัตริย์ของแผ่นดินในกรุงรัตนโกสินทร์ก็ดีในกรุงอยุธยาก็ดีนะครับจะต้องเสด็จประพาสไปนมัสการพระพุทธรูปองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสำคัญพระศักดิ์สิทธิ์นะครับองค์ที่สองรองลงมาครับก็จะเป็นพระแก้วมรกตนะครับพระแก้วมรกตเนี่ยจะเป็นพระคู่ราชวงศ์นะครับคือต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นพระสำคัญที่ ถ้าเกิดว่าอยากได้ความมั่นคงของราชวงศ์ของพระมหากษัตริย์เนี่ยพระแก้วมรกตเป็นพระสำคัญนะครับตามตำนานที่เราเคยได้ยินว่ามีการแย่งชิงกันอะไรกันนะครับในสมัยในโบราณนะครับมันก็เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระแก้วเนี่ยถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองหนึ่งองค์ที่มีความสำคัญนะครับและองค์ที่สามครับองค์ที่สามเนี่ยผมบอกเลยว่า อ่า จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธรนี่ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่อ่าเขาเรียกว่าเป็นมหาชนมหาชนก็คืออ่ามีความศรัทธามีความขลังมีความศรัทธาทั่วฟ้าเมืองไทยทุกคนต้องรู้จักหลวงพ่อโสธรนะครับองค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่นะครับจะเป็นไปไม่ได้อะไรไม่ได้นอกจากหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยถือว่าเป็นเป็นพระที่มีความสำคัญมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมีความสำคัญมีความศักดิ์สิทธิ์ของคนในพื้นเพภาคกลางเพราะว่าอย่าลืมนะครับวัดไร่ขิงเนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่ จังหวัดนครปฐมนครปฐมเป็นเป็นเมืองแรกของสุวรรณภูมิในเขตนี้นะครับนครปฐมแปลว่านครแห่งแรกปฐมแปลว่าแรกนครแห่งแรกนะครับนครปฐมนะครับเมืองเจดีย์ใหญ่นะครับต้องบอกว่าวัดไร่ขิงเนี่ยมีความสำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับต้องบอกว่าเรา ก็คุ้นคุ้นหูกันนะครับและอีกหนึ่งองค์นะครับก็คือ พระพุทธชินสี นะครับพระพุทธชินสีเนี่ยเป็นพระสำคัญนะครับเป็นพระสำคัญนะครับแต่ยังมีอีกหลายองค์นะที่ผมไม่ได้เอ่ยมานะครับยังมีพระพุทธสิหิงก็ดีวัดบ้านแหลมวัดเขาตะเขาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าผมยกตัวอย่างห้าองค์ที่ คนรู้จักทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วก็เป็นพระที่พระพุทธรูปที่มีความสำคัญต่อแผ่นดินเรามากนะครับ คือในอดีตเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพระเหรียญเนี่ยได้รับความนิยมน้อยมากไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพระเกจิเองก็ดีอะไรก็ดีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยคนเล่นพระโบราณเนี่ยจะเน้นพระกรุ นะครับพระหล่อพระกริ่งพระกุพระกิ่งพระหล่อนะครับอันนี้พอพอพูดถึงเหรียญเนี่ยอ่าสมัยก่อนเวลาใครเล่นเหรียญเนี่ยมันจะถูกมองว่าเป็นเด็กน้อยมากนะมันจะเป็นเด็กน้อยมากจะแบบแม่ไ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 ฮเลยอะนะครับสมัยก่อนเขาต้องเล่นพระกุพระกิ่งพระสมเด็จอ่าเบญจภาคีนะครับเล่นพระที่อายุแต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ในยุคนี้เนี่ย คนเล่นพระเหรียญพระเหรียญหลายๆอย่างแพงและแพงมากๆด้วยเพราะว่าอ่าคนรุ่นใหม่ดูเป็นนะครับเหรียญพระพุทธถ้าพูดถึงเหรียญพระพุทธที่ยอดนิยมนะครับที่นะครับค้ำฟ้าแล้วกันนะครับค้ำฟ้าเลยไม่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 เคยมีอะไรที่ยอดนิยมกว่าเหรียญพระพุทธของหลวงพ่อนี้ก็คือหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรเนี่ยถือว่าเป็นพระพุทธที่เหรียญพระพุทธที่ได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับยังไม่มีเหรียญพระพุทธเหรียญใดในประเทศนี้ที่ทำลายสถิติได้นะครับทำลายสถิติของมูลค่าของมูลค่าของราคาและมูลค่าของความหายากได้หลวงพ่อโสธรเนี่ยมีตั้งแต่เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อสำริดเนื้อทองแดงนะครับมีหลายเนื้อนะครับมีตะกั่วลองพิมพ์ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเบอร์หนึ่งเลยจะต้องเป็นหลวงพ่อโสธร ถ้าเบอร์สองเนี่ยในมุมมองผมนะ ถ้าเอาความหายากนะความหายากและและ ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวความหายากและ มูลค่าที่สูง ถ้าเป็นเนื้อทองแดงด้วยกันผมว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงอ่าเหรียญเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญหัวหัวงอกนะครับแล้วก็เหรียญพระพุทธชินราชอ่าพระพุทธชินราชพระพุทธสิหิงค์นะครับพระพุทธชินสีอะไรเงี้ยอ่าก็มีเยอะเหรียญพุทธมีเยอะ โอ้เยอะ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 สมัยก่อนผมจำได้เลยว่าผมได้เหรียญ สมัย สมัยสิบกว่าปีที่แล้วนะประมาณสัก เกือบเกือบสิบห้าปี ผมได้เหรียญผมได้เหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อ เนื้อทองแดงหนึ่งเหรียญ นะครับเนื้อทองแดงสวยหนึ่งเหรียญเลยตอนนั้นผมซื้อในราคาแปดแสนบาทนะครับซื้อแปดแสนนะสวยเลยสิบ สิบปีนิดๆสิบกว่าปีนะไม่เกินไม่ถึงสิบห้าปีดี แปดแสนบาทนะครับผมจำได้เลยผมวิ่งไปขายคุณประเสริฐสะทองซังหรือคุณออสเลี่ยมทอง ในราคาหนึ่งล้านสองแสนโอ้โหถือว่าถือว่ากำไรถือว่ากำไรเยอะมากแล้วก็ถือว่า ถือว่าแพงมากในยุคนั้น แต่เหรียญนั้นตอนนี้ถ้ายังอยู่ สิบห้าล้านผมซื้อ แล้วพี่ออสขายได้นะรู้สึกว่าพี่ออสขายไปสิบสามห้ากำไรแสนห้าผมขายไปสิบสองพี่ออสขายลูกค้าไปสิบสามห้าทุกวันนี้ถ้าตามได้สิบห้าล้านผมซื้อเหรียญนั้นผมจำได้ผมจำเหรียญแม่นเลยมีผิวไฟบางๆข้างๆด้วย นะครับก็ราคาห่างกันไหมล่ะแค่สิบกว่าปีเองนะผ่านไปสิบกว่าปีผมถามว่าคุณจะซื้ออะไรแล้วกำไรขนาดนี้ สิบกว่าปีนะในระยะสิบกว่าปีซื้อที่ยังไม่กำไรอย่างนี้เลยถูกป่ะ คือคือสมัยก่อนอาจจะไม่แพงสมัยสมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้แพงขนาดนี้นะ สมัยผมเล่นพระใหม่ๆเนี่ยใครเล่นเหรียญนี่ถือว่าโลคาแต่ก็มีคนเล่นสมัยก่อนเหรียญพระเหรียญไม่แพงนะครับมันถูกนะครับบางเหรียญเนี่ยโหปีห้ากว่าหกกว่าเหรียญหนึ่งพันกว่าบาทสองพันก็มีพระเหรียญพระนู่นนี่นั่นเกจินะแต่ทุกวันนี้ไม่มีอะไรที่ถูกแล้วแพงหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเหรียญมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด มันปั๊มออกมาจากแม่พิมพ์คือมันพระทุกอย่างมันก็พิสูจน์ได้หมดแหละแต่ว่าเหรียญมันมันเข้าใจง่ายกว่านะครับมันมันสอนแล้วเข้าใจง่ายเวลาเราสอนให้คนดูพระสมเด็จหรือดูพระเบญจภาคีเนี่ยเราบอกว่าให้จำพิมพ์ให้แม่น คนก็จะไม่รู้ว่าความจำพิมพ์แม่นคืออะไร และพระเหรียญเนี่ยในอดีตเนี่ยของเก๊เนี่ยมันค่อยไม่ค่อยเหมือน เพราะว่าสมัยก่อนการถอดการวิวัฒนาการการปลอมเนี่ยมันมันยากมันไม่มีบล็อกแบบอ่าไม่มีการถอดพิมพ์แบบเอาตัวแม่สวยๆมาถอดพิมพ์ไปทำปลอมไม่มีนะครับสมัยก่อนเราเต็มที่ก็ถอดพิมพ์แล้วก็ไปหล่อนะครับไม่มีโรงปั๊มนะครับเพราะนั้น เก๊รุ่นเก่าๆมันก็จะเป็นพระหล่อมันก็จะเอาเหรียญถอดแล้วหล่อสมัยก่อนเนี่ย พระเหรียญพระพุทธส่วนมากจะทำที่โรงงานเดียวก็คืออ่าโรงงานคือเราจะเห็นเราจะเห็นเหรียญวัดชัยโย วัดพระมหาพุทธพิมพ์อ่ะวัดชัยโยเนี่ยข้างล่างมันจะเขียนว่านถจกเหมือนชินราชอ่ะรูปไข่อ่ะชินราชข้างล่างก็จะเขียนว่านถจกนถจกเนี่ยบางคนไม่รู้นะว่ามันมาจากอะไรนถจกมันมาจากชื่อร้าน ร้านเขาชื่อร้านนาถาจารุปกรณ์นะครับชื่อร้านเลยเหรียญพระพุทธส่วนมากจะทำที่นาถาจารุปกรณ์เหรียญพระพุทธส่วนมากเนี่ยก็จะมีทั้งข้างปั๊มที่เป็นข้างกระบอกแล้วก็ข้างที่มันเป็นข้างเลื่อยนะครับหลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นข้างเลื่อยถ้าชินราชเป็นข้างกระบอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคนเอามาทำเก๊ วิวัฒนาการของการเก๊เก่ามันจะได้แค่ถอดพิมพ์ ถอดแล้วไปหล่อ จะไม่ได้จะไม่ได้จะไม่ได้ถอดแล้วไปปั๊มนะครับแต่เมื่อสักประมาณปีสามกว่าสี่กว่าเนี่ยสามกว่าสี่กว่าเนี่ยวิวัฒนาการการปั๊มมันเริ่มเข้ามานะครับมันมีการถอดพิมพ์ด้วยยางอย่างดีนะครับเขาเรียกว่ายางถอดฟันยางเยอรมันยางแบบยี่ห้อดีๆที่เขาถอดกันแบบเทพๆนะเขาถอดเสร็จปั๊บเนี่ยเขาไปทำโมขยายพิมพ์ไปใช้คอมพิวเตอร์สแกนนะครับเอาความคมชัดขึ้นนะครับแล้วก็ไปปั๊มจริงๆนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือยังไงก็แล้วแต่ของที่มันถอดมาเนี่ยสิ่งสำคัญมันคือ ตื้น ความคมมันไม่มีทางได้มันไม่มีทางเพราะฉะนั้น พระที่เล่นง่ายที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดดูง่ายที่สุดคือพระเหรียญ อย่างอื่นดูยากพระสมเด็จคุณบอกให้จำพิมพ์อ่าผมเคยบอกว่าให้จำพิมพ์แม่นๆบางคนก็จำไม่ได้ถูกไหมครับพระหล่อบอกว่าจำพิมพ์นะจำวิธีนะก็จำไม่ได้แต่พระเหรียญเนี่ยผมบอกนะมีติ่งตรงนี้มีขีดตรงนี้ นะครับพระเหรียญมันถึงยุติด้วยตัวตัด ถ้าถ้าเหรียญไหนเป็นตัวตัดถ้ามีการปั๊มตัวตัดเนี่ยยุติเลยนะครับแต่พระข้างเลื่อยนะถ้าคนจำรอยเลื่อยเก่งๆคนดูลักษณะความคมชัดหน้าหลังเก่งๆคนที่มีความชำนาญเก่งๆนะครับพระเนี่ยไม่แทบไม่แทบไม่ยังไม่ต้องแกะพลาสติกเลยสามารถรู้อย่างนี้เก๊แท้ได้เลยแต่ต้องเป็นคนที่มีความชำนาญนะแล้วซื้อบ่อยๆนะครับอ่าแต่ถ้าพระที่มีตัวตัดเนี่ยผมบอกเลยชำนาญยังไงก็แล้วแต่ต้องแกะดู ต้องแกะคือพระที่เป็นเป็นปั๊มตัวตัดเนี่ยอย่าลืมนะบางทีหน้าถอดหน้าหลังเนี่ยพระบางอย่างเนี่ยหลวงปู่ทิมเนี่ยหน้าหลังบางทีถอดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่ข้างมันทำไม่ได้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นพระที่เป็นปั๊มตัวตัดเนี่ยอ่าพระยุคลึกกับยุคปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่ายุคลึกเล่นง่ายกว่า คือต้องบอกว่าพระก่อนสองพันห้าร้อยนะครับในช่วงปีหกกว่าเจ็ดกว่าแปดกว่าเก้ากว่าเล่นง่ายกว่าพระที่สองพันห้าร้อยเลยมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวตัดหลังอย่างที่อย่างสมมุติว่าพระปีสามกว่าสี่กว่าเนี่ยแล้วมาเล่นกันเนี่ยโอ้โหผมหยิบตัวตัดมางงชิบเป๋งเลย อ่านึกออกไหมมันเหมือนคือมันเหมือนตัวตัดสมัยใหม่มันทำให้เราเข้าใจยากอย่างทำไมผมไม่เล่นพระทำไมผมไม่เล่นพระใหม่แบบใหม่มากผมไม่เล่นเลยเพราะว่าตัวตัดน่ะบางทีเราไม่เคยเห็นใช่ป่ะพระมันต้องจบด้วยตัวตัดไงอ่าหน้าหน้าคมหลังคมไงแต่ตัวตัดไม่แท้มันแท้ไม่ได้ นะครับมันต้องจบที่ตัวตัดเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกข้างกระบอกข้างเลื่อยข้างปั๊มโบราณเล่นง่ายกว่า ใช่ใช่เมื่อก่อนโรงงานมันมีไม่กี่ที่ โรงงานเนี่ยมันจะมี ดังๆเนี่ยมันจะมีอยู่สองที่ดังๆก็คือนทจกก็นาถาจารุปกรณ์กับอมราพรตึกดินมันมีแค่สองที่ที่ดังๆนะแต่โรงงานอื่นมันอาจจะมีแต่มันจะไม่ดังแบบนี้คืออมราพรตึกดินเนี่ยเราจะดูง่ายๆเลยเหรียญที่สร้างอมราพรก็จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย นะครับหลวงพ่อคงบางกะพร้อม อ่าหลวงพ่อจ่าบางกะเบาเนี่ยเนี่ยอมราพรตึกดินเลยอมราพรตึกดินเพราะอะไรคุณดูศิลปะเหรียญดิศิลปะเหรียญมันแม่พิมพ์การแกะพิมพ์การอัดกระบอกการปั๊มกระบอกเหมือนกันนะครับและหลังจากปีอ่าหลังจากปีเจ็ดกว่ามาประมาณไปปีเจ็ดห้ามันก็จะมีพวกอ้างเต็งเซ้ง เคยได้ยินไหมครับ สุวรรณประดิษฐ์ ลิ้มพานิชการ เพาะช่างเพาะช่างนี่มีทำพระนะในอดีตอะเพาะช่างเนี่ยเพาะช่างเนี่ยเคยทำพระแก้วไง บล็อกเพาะช่างไงอ่าสมัยก่อนเนี่ยเหรียญปีเจ็ดห้าเนี่ย เหรียญพระแก้วเหรียญพระแก้วมรกตปีเจ็ดห้า สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยตอนนั้นบูรณะพระอ่าบูรณะวัดพระแก้วเนี่ยปีอ่าอ่ารัตนโกสินทร์ศกครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับตอนนั้นเนี่ยมันก็มีการ มีการเหมือนกับเหมือนกับทำพระเพื่อจะให้ประชาชนมาร่วมทำบุญนะครับเพื่อจะเอาเงินไปบูรณะนะครับก็สั่งทำจากเจนีวาก็มี สั่งทำจากต่างประเทศอ่าบล็อกเจนีวาบล็อกเพาะช่างบล็อกอ้างเต็งเซ้งบล็อกสุวรรณประดิษฐ์อ่าสองชื่อก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยมันก็จะมีโรงงานหลายโรงงานที่มันร่วมกันทำให้มันเสร็จคือมันทำโรงงานเดียวไม่พอไงมันทำเป็นโอ้โหหมื่นหมื่นเหรียญเนี่ยหลายหมื่นเหรียญเป็นแสนเหรียญไงมันทำไม่พอไง มันทำไม่พอมันก็ต้องใช้หลายโรงงานอย่างเช่นเมื่อยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยก็ทำหลายโรงงานนะครับไม่ได้ทำโรงงานเดียวอ่าเราจะเห็นตัวแม่พิมพ์ต่างๆเนี่ยมันมีหลายพิมพ์เพราะโอ้พระยี่สิบห้าศตวรรษสร้างเป็นสองล้านห้าแสนองค์ต่อต่อพิมพ์ คุณว่าพระสร้างขนาดนั้นให้มันเสร็จภายในปีนั้นจะทำยังไงให้ทันถูกไหมแล้วเครื่องมือมันไม่ได้วิวัฒนาการแบบนี้นะสมัยก่อนกระแทกมือนะครับกระแทกมือตึ้งตึ้งตึ้งทีละองค์กว่าจะได้สองล้านห้าแสนองค์ผมว่าคนทำตายก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องแยกโรงงานทำให้ทัน ราคามันเหมือนกันแล้วแต่ว่าใครจะใครจะนิยมอันไหนอย่างอย่างพระแก้วก็พระแก้วเนี่ยแพงสุดก็ต้องเป็นเจนีวาบล็อกนอกใช่ไหมลองมาก็ต้องเป็นเพาะช่าง ลองมาก็เป็น อาสุวรรณประดิษฐ์อ้างเต็งเซ้งบางลองมาก็เป็น ลองมาก็เป็น อ้างเต็งเซ้งลองมาก็เป็นบล็อกไม่มีชื่อไม่มียี่ห้ออ่าก็แล้วแต่ เบญจพระพุทธเนี่ยจะมีเลยหนึ่งเลยโสธร วัดชโย วัดพนัญเชิง พุชินราชและวัดไร่ขิง เนี่ย ห้าอย่าง ถ้าผมจัดเองก็ตามนี้แหละแต่แต่ว่าผมจะจะต้องบอกว่าถ้าถ้าผมจัดเองนะถ้าผมจัดเองเนี่ยผมจะ อ่าต้องบอกว่าอาจจะไม่มีวัดไร่ขิง อาจจะไม่มีวัดไร่ขิงผมจะเอาวัดไร่ขิงออกใส่พุทธสีหิงไปแทนเพราะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นคือวัดไร่ขิงเนี่ยมันปีปีหก หกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ น่าจะหกเก้าหรือว่าหกเจ็ดหรือหกเก้าเนี่ยผมจำไม่ผิดเพราะว่าแต่ว่าสี่เหรียญที่ผมบอกมาหกศูนย์หมด ผมก็จะเอาพระยุคหกศูนย์เข้าไปแทนอ่าหกศูนย์ก็คือพระพุทธสีหิงเนี่ยหกศูนย์ ถ้าผมว่าหายากที่สุดแล้วผมไม่เคยได้นะ เป็นเหรียญพุทธชินสีเปลวเพลิง เป็นพุทธชินสีและเป็นเหรียญเปลวเพลิงขึ้นไป อันนั้นหายากที่สุด ผมผมชอบเหรียญพุทธชินราชผมชอบชินราชเพราะว่าผมว่าในในคุณคุณคุณย้อนกลับไปดูนะ อ่าไปดูไทม์ไลน์ของเหรียญของพระเกจิในสมัยโบราณนะ เวลาเขาสร้างพระเนี่ยเขาจะสร้างพระพุทธก่อน เขาจะสร้างพระพุทธก่อนตัว เขาจะสร้างเขาจะสร้างเหรียญพระพุทธก่อนเหรียญตัวเอง พระเกจิโบราณอ่ะ แล้วพระเกจิโบราณหลายๆองค์ไม่ว่าจะเป็นปู่สุขมะขามเฒ่า ไม่ว่าจะเป็นหลายๆองค์อ่ะ อ่ายกตัวอย่างปู่สุขแล้วกันสร้างเหรียญชินราชนะครับ พระประภามณฑลนี่คือผู้ชินราชนะ เหรียญล่อประภามณฑลนะที่มีรัศมีมีซุ้มอ่ะนั่นคือชินราชนะพระพุทธรูปที่ผมชอบที่สุดก็คือผู้ชินราช ชินราช พระพุทธที่ปลุกเสกดีๆที่มีที่มีบันทึกนะ พระพุทธนรสีไง เหรียญเบอร์ห้าไง เหรียญเบอร์ห้าไงและในพิธีนั้นน่ะมีปลุกเสกเหรียญเงินลงยาวัดเบญนะ วัดเบญนะเหรียญวัดเบญเนี่ยพิธีดีแน่นอนเพราะเป็นพิธีหลวง พ่อกั่นมาปู่สุขมาเกจิพ่อฉุยมาปู่เอี่ยมมาโอ้มาทั่วฟ้าเมืองไทย ที่มีที่บอกว่ามีการประลองอ่ามีละมีการประลองวิชาครั้งแรกของกรุงสยามไง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ที่นครปฐมไง ครั้งแรกคือวัดเบญก่อนแล้วค่อยถึงมานครปฐม ครั้งที่สอง เหรียญการสมโภชพระพุทธนรสีเนี่ยผมว่าเป็นพิธีที่ดีที่สุด ในในยุคนั้นนะในยุคก่อนสองพันห้าร้อยไงเป็นพระพุทธเป็นเป็นเป็นเหรียญที่พิธีดีที่สุดในในนั้นเนี่ยตอนนั้นน่ะมีเหรียญสร้างเหรียญมีปลุกเสกเงินลงยาแล้วก็เหรียญนี่นี่ไงเหรียญ เหรียญหลอดไง เหรียญจปรเหรียญหลอดไงสมัยรห้า หลวงพ่อโสธรเนี่ยเจอบ่อยที่สุดแต่ว่าเจอมันไม่เจอสวย โสธรชินราชเนี่ยการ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 พบเจอเนี่ยหรือว่าความหายากเนี่ยพอกัน แต่ว่าความสำคัญคือเจอมันไม่สวยแชมป์มันหาสวยแชมป์ยากและเหรียญเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยถ้าสวยแชมป์แพงเลย ถ้าสวยแชมป์แพงเลยเพราะมันหายากมันหาความสวยยากนะครับพระสวยร้อยเปอร์เซ็นต์กับพระแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยราคามันต่างกันคนละโลกเลยนะ สวยแบบแชมป์โลกในอันละสิบห้าล้านแต่ว่าเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้ขายสิบล้านนะมันเหลืออันสองล้านล้านกว่าบาทก็มีเออมันหาเยอะ โสธรปลอมเยอะที่สุดวัดพนัญเชิงปลอมเยอะหมดแหละแต่โสธรเยอะสุด ในมุมผมหมอเหรียญเหรียญที่เหรียญพระพุทธเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่สมมติหลวงพ่อโสธรถ้าเราไม่มีงบประมาณในการที่จะเช่าปีหกสิบใช่ป่ะเราเช่าปีศูนย์เก้าก็ได้ ศูนย์เก้าก็ไม่แพง ศูนย์เก้าพวกเนื้อธรรมดาเนื้อทองแดงอันหลักพันก็มีแต่ถ้าเป็นลงยาจะแพงหน่อยอะไรเงี้ย คือถ้าคุณนับถือหลวงพ่อโสธรเนี่ยมันรุ่นไหนก็ได้ อ่ะมันมันมันเยอะแยะมากมายรุ่น คือไม่ต่ำหลวงพ่อโสธรเนี่ยถ้าจะเช่าหาเนี่ยอย่าให้เลยปีหนึ่งห้า นะหรือไม่งั้นก็ถ้าปีสำคัญสำคัญก็มีปีกรมตำรวจไงปีสามแปดสามเก้าแค่นั้น คือระวังเลยคือระวังของปลอมคือคุณต้องคุณต้องเล่นพระให้มันเป็นมาตรฐานอ่ะคือคุณจะสะสมเหรียญพระพุทธเนี่ยอ่าโอเคละเราก็เราก็เน้นสวยนิดนึงถ้าถ้ามีกำลังทรัพย์ที่ดีก็เน้นสวยนิดนึงเน้นอ่าเน้นเป็น เป็นเหรียญหายากเน้นเป็นพระพระยอดนิยมนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเหรียญพระพุทธเนี่ยถ้าผมแนะนำเลยยี่สิบห้าศตวรรษก็น่าใช้นะครับถ้าเกิดว่าคนนี้งบน้อยนะครับองค์หนึ่งพัน หนึ่งพันกว่าบาทนะครับน่าใช้แล้วก็เป็นพระที่มีพิธีดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ข้อควรระวังก็คือผมบอกไปหมดแล้วเรื่องของอ่าระวังคือระวังระวังของปลอมเวลาจะเช่าหาพระอะไรก็เข้ากับคนที่มีอ่ามีคุณภาพนิดนึงร้านค้าที่มีคุณภาพนิดนึงนะครับหรือไม่งั้นก็สามารถเข้าไปดูในเพจผมได้หรือว่าในกลุ่มของ Amulet Trading นะครับคุณก็ไปหาเช่าได้นะผมการันตีให้ด้วยด้วยตัวผมเองอยู่แล้วนะครับก็สุดท้ายนะครับก็เวลาจะเช่าหาพระอะไรก็แล้วแต่ก็ยังไงก็นะครับศึกษาก่อนศึกษาก่อนสะสมเสมอแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ห้ากันยานะครับวันเสาร์ที่ห้ากันยาเนี่ยผมมีพิธีปลุกเสกนะครับเหรียญเหรียญเรียกลาภหรือเหรียญแม่นางกวักโภคทรัพย์หลังเป็นพระศิวลีเรียกลาภจะปลุกเสกวันที่เสาร์วันเสาร์ที่ห้ากันยานะครับสองห้า หกสาม ที่จะถึงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาร่วมพิธีกันนะครับ พิธีจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ไปจนถึงประมาณ สองทุ่ม มีพระเกจินะครับ พระมหาสุรศักดิ์ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี หลวงพ่อตีวัดหูช้าง พระสมชายปฏิวาส พระเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ย ในเกจิในยุคนี้ดังแห่งยุคเนี่ยจะมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถมาอ่ามาร่วมพิธีได้และในงานก็ยังมีพระพระนะครับ เป็นเหรียญเรียกลาภเนื้อนำฤกษ์เนี่ยแจกให้สำหรับคนที่มีบัตรนะครับ มีบัตรคูปองนะครับ ต้องมารับตอนประมาณบ่ายสามโมงนะครับ มารับก่อนนะครับ ทันไม่ทันไม่รู้นะ ผมไม่ผมการันตีไม่ได้ใครไม่ได้ห้ามโกรธกันนะครับ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ และวันนี้ก็รายการบาร์อาหารก็ทิ้งเรื่องราวไว้เท่านี้นะครับ ก็จะเอาเรื่องราวต่างๆในอดีตนะครับ มาเปรียบเทียบกับปัจจุบันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมได้รู้ได้เล่นพระกันแบบมีแนวทางถูกทางนะครับ อย่างดีที่สุดนะครับ วันนี้ผมโทนบางแคกับรายการบาร์มหาผันต้องไปก่อนขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย T-Amulet studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ อย่าพลาด ท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองวัตถุมงคล เหรียญนางกวักโภคทรัพย์ ด้านหลังเป็นพระศิวลีเรียกลาภ ที่สุดแห่งวัตถุมงคลเรียกโชค เรียกลาภ ที่จะมีพิธีพุทธาภิเษก ปลุกเสกวัตถุมงคลที่จะเกิดขึ้น ในวันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ณ วิหารหลวงพ่อพระนอน วัดราชประคองธรรม ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี สามารถสั่งจองหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง inbox เพจ Facebook โทนบางแค FC วัตถุมงคลดี พุทธคุณเด่น พิธีขลังแบบนี้ไม่จองไม่ได้แล้วนะครับ ของมีจำนวนจำกัด รีบๆจองกันเข้ามานะครับ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์สอง เก้าห้าสาม ห้าห้าแปดเจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์แปดเจ็ด สามสี่เก้า หกศูนย์สองแปด